สองรัฐบาลข่าวดีก่อนนะวันนี้การประชุมของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานว่ากบงนะครับจากที่ประชุมออกมาก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านรัฐมนตรีณรงค์ชัยอัครเสรณีนี่ก็ได้พูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันและรวมไปถึงราคา LPG นะครับถ้าไปดูโครงสร้างของราคา LPG ก็กันนะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะก็บอกเหมือนกันนะครับบอกว่า LPG เนี่ยประจำเดือนมีนาคม 2558 เนี่ยถ้าไปดูตลาดโลกเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ484 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันเพิ่มขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์ 22 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับก็ส่งผลให้ราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เป็นต้นทุนของ LPG ถ้าไปถัว หรือว่าไปถ่วงน้ำหนักพอไป คิดสูตรก็ออกมาเสร็จปุ๊บจริงๆมันจะต้องเพิ่มขึ้น 19 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะฮะแล้วก็ส่งผลให้ราคาขายปลีก LPG จะต้องปรับเพิ่มขึ้น 21 สตางค์จาก 24 บาท 16 สตางค์เป็น 24 บาท 37 สตางค์นะฮะแต่เพื่อไม่ให้ผลกระทบดังกล่าวเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนก็คือการเพิ่มขึ้นในส่วนของ LPG นะในภาคครัวเรือนภาคต่างๆนี่นะฮะแล้วก็ไม่อยากให้กระทบเรื่องของค่าครองชีพของประชาชนมากนักเนี่ยทางกบง.หรือว่าคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานก็มีมตินะครับให้ใช้เงินในส่วนของกองทุนเชื้อเพลิงเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการโดยให้คงราคาขายปลีก LPG เดือนมีนาคมเนี่ยทั้งเดือนนะฮะเดือนนี้ทั้งเดือน ไว้ที่เดิมก็คือที่ 24 บาท 16 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ LPG ราคาเท่าเดิมนะครับ ส่วนน้ำมันนะฮะวันนี้ทางกบง.นะฮะเห็นชอบในการปรับลด อัตราการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะของชนิดน้ำมันก็หลายชนิดเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์ ในส่วนของเบนซินนะฮะปรับลดอัตราเงินในการส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง2บาทต่อลิตรหมายความว่า พรุ่งนี้นะฮะ ก็จะลงไป2บาทนะในส่วนของน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์95 91 แล้วก็ E20 นะฮะปรับลดเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันนะ1บาทต่อลิตร E85 ปรับลดอัตราเงินชดเชยจากกองทุนน้ำมัน1บาทต่อลิตร น้ำมันดีเซลปรับลดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมัน20 สตางค์ต่อลิตรมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่10มีนาคมนะก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะท่านรัฐมนตรีณรงค์ชัยอัครเสรณีครับ
เราก็เลยเพื่อไม่ให้ราคา LPG นี้เปลี่ยนแปลง อยากให้ราคา LPG มีเสถียรภาพในที่อยู่ที่ 24 บาท 16 สตางค์นั้นจึงได้ลด เงินที่เก็บจาก LPG เข้ากองทุนน้ำมัน จาก 53 สตางค์เป็น 34.6 สตางค์นะครับอันนี้เท่ากับ LPG นี้ไม่ได้ไปเป็นภาระแก่ใครทั้งสิ้นนะครับ LPG นี่จ่ายเงินเข้ากองทุนเองเมื่อ ราคากลางเปลี่ยนแปลงไป LPG ก็ เอาเงินกองทุนมาชดเชยเพื่อให้ราคา LPG
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องประชาชนที่ใช้ทั้งน้ำมันแล้วก็ในส่วนของ LPG นะนอกเหนือจากนี้ก็จะมีเรื่องของการพิจารณาอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลนะฮะให้ใกล้เคียงกับน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 และ 91 ที่เก็บอยู่ประมาณ 5 บาทต่อลิตรนะฮะโดยกระทรวงการคลังก็จะมีการปรับภาษีสรรพสามิตดีเซลเพิ่มขึ้นอีก 1 บาทต่อลิตรนะฮะแล้วก็ภาษีเทศบาลนี่ก็10 สตางค์ต่อลิตรก็คือเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของโครงสร้างราคาน้ำมันฮะซึ่งในส่วนของโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยน้ำมันราคาน้ำมันดิบเป็นยังไงหน้าโรงกลั่นออกมาเป็นยังไงภาษีที่มีการจัดเก็บนะฮะจัดเก็บไม่ว่าจะเป็นภาษีสรรพสามิตน้ำมันภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีบำรุงท้องที่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยฮะมันก็เลยรวมกันเป็นราคาน้ำมันที่มีการใช้ ปลีกอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่ว่าข่าวดีของเราก็คือพรุ่งนี้ราคาน้ำมันลงนะอันนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับส่วนเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่จะเป็นการจัดเก็บอีกรูปแบบหนึ่งของทางรัฐบาลนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีความคืบหน้าตามลำดับนะครับว่าพอรัฐบาลนี้เข้ามาเรื่องของรายได้ของรัฐบาลที่เรียกว่าหดหายไปนะเงินในส่วนของทางรัฐบาลก็มีน้อยเพราะฉะนั้นในช่องทางในเรื่องของภาษีก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะหารายได้ให้กับรัฐบาลแล้วก็มีการพูดถึงมาตรการดังกล่าวอาจจะช่วยลดในความเหลื่อมล้ำของสังคมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนนะฮะคนรวยอาจจะต้องมีการจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นคนจนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่เกี่ยวข้องกับทางเกษตรกรรมภาษีอัตราเนี่ยมันก็จะต่ำหน่อยถูกหน่อยก็ความเหลื่อมล้ำได้ ถ้าคนรวยถือที่ครองทรัพย์สินถือดินไว้เยอะนะฮะแล้วก็ไม่มีการใช้ประโยชน์เนี่ยนะก็จะเก็บในราคาหรือว่าอัตราที่สูงนะครับล่าสุดหลังจากที่ทางกระทรวงการคลังพิจารณานะฮะก็ทำให้มีเรื่องของการขยายระยะเวลาในการไปดูอัตราที่เหมาะสมแล้วก็การทำความเข้าใจเพิ่มเติมกับทางพี่น้องประชาชนนะครับอีกประมาณสัก2 สัปดาห์วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็พูดถึงประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันนะเพราะผู้สื่อข่าวก็ถามว่าอันนี้จะทำให้ประชาชนตื่นตระหนกหรือเปล่ามันจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับพี่น้องประชาชนไหมนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา ของทางคณะกรรมาธิการนะครับยังมีอีกตั้ง3วาระและยังจะต้องผ่านขั้นตอนตามกฎหมายอีกกว่าจะออกมาก็คงใช้เวลาหลายปีนายกรัฐมนตรีก็ได้ย้ำนะครับความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงภาษีแล้วก็เก็บเพื่อทดแทนการจัดเก็บภาษีในส่วนอื่นๆนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาไทยมีการตั้งงบขาดดุลมาตลอดแล้วก็รายได้ไม่พอรายจ่ายนี่นะครับขณะที่รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลก็ได้มีการขยายความเพิ่มเติมนะครับบอกว่าถ้าไปดูในส่วนของทั่วไปแนวทางในการจัดเก็บภาษีตามระบบสากลหรือว่าทั่วโลกที่เขาทำกันภาษีเขาจะมี3รูปแบบนะฮะท่านรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ารูปแบบที่1มาจากภาษีได้ก็คือภาษีเงินได้นะฮะรูปแบบที่2มาจากเรื่องของภาษีการค้า นะเรื่องของแวตอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ภาษีส่วนที่3ก็เป็นภาษีทรัพย์สินแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไทยมีการจัดเก็บภาษีเพียง2รูปแบบเท่านั้นก็คือภาษีรายได้กับภาษีการค้าสำหรับการจัดเก็บอัตราภาษีนะเรื่องของบ้านราคาไม่เกิน1ล้านบาทอันนี้ไม่ต้องเสียภาษีนี่เบื้องต้นเขาคุยกันอย่างนี้นะครับส่วนบ้านราคา 1-3 ล้านบาทจะเก็บตั้งแต่500บาทถึง 1,500 บาทส่วนที่เกิน3ล้านบาท จัดเก็บเริ่มที่ 1,500 บาทส่วนที่เกินก็จะมีการคิดอีกนะหลังจากนั้นก็จะคิดเป็นล้านละ 1,000 ล้านละ 1,000 นี่เป็นอัตราที่มีการพูดคุยกันนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์ปรีดีาธรก็ระบุนะครับบอกว่าขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการเตรียมเสนอรายละเอียดต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็เรื่องของการสำรวจที่ดินนะฮะโดยช่องใช้ดาวเทียมในการตีราคาที่ดินทั่วประเทศด้วยซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยอีก2ปีกฎหมายดังกล่าวถึงจะสามารถบังคับใช้ได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะถือว่าเป็นภาษีใหม่เราก็ต้องทำความเข้าใจตอนนี้ยังไม่ได้บังคับใช้นะครับก็ยังมีการวิพากษ์มีการวิจารณ์กันอยู่ว่าถ้าสมมติออกมามันจะช่วยลดความล้ำได้ไหมนะมันจะทำให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของรายได้ของทางรัฐบาลได้จริงหรือไม่อย่างไรและขณะเดียวกันจะ ช่วยความ พี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้รับผลกระทบมากหรือเปล่านะตราที่เก็บนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมนะฮะเขาเก็บเป็นรายปีนะบางครั้งที่เราตามข่าวเราก็อาจจะกลัวเหมือนกันนะโอ้โหเก็บเยอะไปหรือเปล่านะเขาเก็บเป็นรายปีแต่ว่าตัวเลขที่สำคัญที่สุดก็คือรอทางรัฐบาลออกมาก่อนแล้วเราก็จะได้เห็นนะฮะถ้าเราไม่เห็นด้วยเราก็อาจจะตอนนี้ก็จะมีการแสดงความคิดเห็นต่างๆนานานะครับ ภารกิจนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็เร่งแล้วก็ไปตรวจดูเรื่องของความคืบหน้าในการก่อสร้างรถไฟฟ้า สายสีน้ำเงินนะในช่วงต่อขยายแล้วก็เป็นที่เปิดเดินเครื่องหัวเจาะอุโมงค์รถไฟนะในการลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา อุโมงค์ที่2ครับวันนี้ก็ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพลอากาศเอกประจินจันตองก็ได้เป็นประธานพิธีนะฮะในการ เปิดเดินเครื่องหัวเจาะอุโมงค์รถไฟฟ้าลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาอุโมงค์ที่2นะฮะก็เป็นช่วงที่2ก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นที่สถานีสนามชัยท่าพระนะครับ นายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับบอกว่าโครงการนี้ล่าช้ามาแล้วกว่า1ปีนะครับเพราะขาดเรื่องของการทำสัญญาต่างๆทำให้ต้องมีการเลื่อนเปิดเดินรถไปเป็นปี 2562 ซึ่งได้มอบหมายให้การรถไฟฟ้ามหานครเนี่ยนะฮะหรือว่ารฟม.เนี่ยเร่งรัดการดำเนินการนะโดยเฉพาะการหาผู้เดินรถ โดยให้เจรจากับผู้ให้บริการรายเดิมก่อนนะฮะก็คือบมจ.รถไฟกรุงเทพหรือว่า BMCL ซึ่งรับสัมปทานในการเดินรถไฟฟ้าใต้ดินสายเฉลิมรัตน์มงคลในปัจจุบันนะฮะเพื่อให้การรถเนี่ยมันเชื่อมเป็นวงกลมนะฮะแล้วประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการอนุมัติแล้วให้มีการเจรจาเลยหากไม่สำเร็จค่อยไปเปิดประมูลโดยจะต้องชัดเจนภายในปีนี้เพื่อจะสามารถเดินรถได้เร็วขึ้นนะฮะก็อยากจะให้เดินรถได้ในไตรมาสที่3ของปี 2561 พร้อมกับยืนยันว่าการนำระบบการลงทุนการก่อสร้างภาครัฐเข้ามาตรวจสอบการดำเนินโครงการการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายก็เพื่อความโปร่งใส ก็จะไม่ทำให้โครงการรถไฟฟ้าเนี่ยล่าช้าอย่างแน่นอนเพราะว่าการตรวจสอบก็จะดำเนินการคู่ขนานกันไปนะครับส่วนท่านนี้ก็คือพลเอกยอดยุทธบุญญธิการนะประธานคณะกรรมการรฟม.นะก็พูดถึงเรื่องของนายกรัฐมนตรีที่ห่วงสัญญาการเดินรถจะไม่ทันงานโยธาที่จะสร้างแล้วเสร็จในปี 2560 นี่นะครับเดี๋ยวฟังเสียงของท่านประธานคณะกรรมการรฟม.กันครับ
ถ้ามีกรอบมาแน่ชัดผมว่าการดำเนินการไม่ช้าแล้วครับ การดำเนินการไม่ช้าเพราะว่ายิ่งรัฐบาลในสมัยนี้ค่อนข้างจะเร็วทำงานเร็วไม่ห่วงถ้ามีอย่างนั้นผมว่าภายในเดือนในปีนี้น่าเสร็จทันแน่นะต้องดูมตินะก่อนนะครับว่ามติครม.ว่ายังไงผมยังไม่เห็นมติครม.ครับถ้าพุทธเซ็นสัญญาได้ในปีนี้ แต่ว่าถ้าปีนี้สัญญาไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเลทไปจริงๆนะ61น่าจะเดินรถได้ถ้าปีนี้เซ็นสัญญาได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าปีนี้จะเซ็นสัญญาได้ก็ผมก็ไม่ห่วงนะเพราะว่า
ถ้าดูจากโครงข่ายตอนนี้ก็มีการดำเนินการในหลายจุดหลายพื้นที่เนี่ยนะครับ อย่างถ้าคุณผู้ชมไปแถวถนนรัตนาธิเบศร์นี่ก็จะเห็นรถไฟฟ้าลอยฟ้านะฮะที่ดำเนินการในการก่อสร้าง อันนี้เป็นรถไฟใต้ดินนะฮะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินกับส่วนต่อขยายที่จะต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะก็วิ่งต่อขยายจากทางหัวลำโพงนะครับเพื่อจะไปฝั่งธนบุรีนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้มันก็จะมีการเชื่อมต่อที่เราเคยได้ยินคำว่ารถไฟ10 สาย สายสีแดงสายสีม่วงสายสีเขียวเข้มสายสีน้ำเงินสายต่างๆนานาเนี่ยครับมันก็จะโยงกันเป็นโครงข่ายใยแมงมุมในการ เดินทางในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้านะฮะอันนี้ในส่วนของสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะกรุงเทพมหานครอย่างเดียวนะฮะที่มีการดำเนินการหรือว่ามีการดำริที่จะต้องสร้างรถไฟฟ้านะฮะที่เชียงใหม่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชุมคณะรัฐมนตรีผมก็เก็บข่าวนี้ไว้แหละนะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็จะได้พูดเพิ่มเติมเหมือนกันนะทางเชียงใหม่เองเนี่ยนะครับเดี๋ยวต่อไปนี่เขาจะมีการแก้ปัญหาจราจรด้วยเหมือนกันเชียงใหม่นี่ก็เจอปัญหาเรื่องของการจราจรพอสมควรเหมือนกันเนี่ยนะฮะก็คณะรัฐมนตรีมีการอนุมัตินะครับในส่วนของโมโนเรลก็เป็นรถไฟรางเดี่ยวถ้ารถไฟฟ้าก็จะเป็นรางคู่ถูกไหมฮะโมโนเรลนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ไขการจราจรของเชียงใหม่นะฮะก็ต้องบอกว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างล่าสุดนี่อนุมัติในการงบประมาณในการดำเนินการก็ประมาณสัก 8,000 ล้านบาทนะครับระยะเวลาในการก่อสร้าง 5 ปีรายละเอียดของโครงการเนี่ยเป็นเรื่องของเส้นทางก็อย่างที่เรียนไปว่าจะใช้โมโนเรลนะฮะยกระดับค่อมคลองชลประทานเชื่อมต่อทางสนามกีฬา 700 ปีเชียงใหม่ศูนย์ราชการอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีระยะทางอันนี้ 12 กิโลเมตรนะดูแลรับผิดชอบก็คือทางด้านของสำนักงานพัฒนาพิงคนครนะองค์การมหาชนแต่ก็ต้องตามนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าในส่วนพื้นที่เชียงใหม่มันก็ต้องทำเรื่องของ EHIA หรือก็มีการสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นไปได้หรืออย่างไรนะครับส่วนเรื่อง อื่นๆนะวันนี้มีเรื่องของตลาดหุ้นนะฮะซึ่งเป็นภาวะเศรษฐกิจก็ปรับตัวลดลงไป 8.58 จุดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ